เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ ไปเลยไปเลย ไปไปสุดท้ายใช้ละ ปิด สามรอบหนึ่งรอบ มาครับ วิ่งรอบนะครับ สอง หนึ่งโอเค นะอีกรอบนะอีกรอบหนึ่งรอบหนึ่ง ทั้งหมดนะทั้งหมดนะห้า สี่สาม สองไปอัดแล้วลูก เร็วลูก เนี่ยครับพี่ครับพี่เดียพี่ ขึ้นมาเลยครับเล่นขึ้นมาเล่นขึ้นมาเล่นขึ้นมาเร็วเล่นขึ้นมา เล่นขึ้นมาเร็วเล่นขึ้นมาเร็วเร็ว three two one โอเคมาต่อไปใช้ละ ดีใช้ละดี ดีใช้ละถูกต้องนะถูกต้องเลยล็อกตัวไว้ดี ดีมากดีมากดีมาก สองหนึ่ง slow โอเคขึ้นเร็ว ดีล็อกขึ้นมาเร็วเร็วเร็วขึ้นมาเร็ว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  two one again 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 อัดเลยเอาเร็วเอาเร็ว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  อัดมาอัดมาอัดมาเร็ว one โอเคสบายมึงอ่ะนู่นเลยลิม good
ไอ้เหี้ยยังก็แฝด
Three two one โอเค
หน้าตาแม่งเหมือนกันที่หมาย พี่พี่น้องใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยยังก็แฝด
Five four
นี่
three
handsome handsome
two one let's go come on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  nine nine two one one mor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 e
สบอนลิสบอน เลย
five four
พันบาทไทยลิสบอน
three two one come on เร็ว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  เร็ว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  two one โอเค ไปเร็ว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  อัดมาอัดมาเร็วอัดมาเร็ว two one โอเค มากระลืมสุดท้ายครับนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละไกลกว่านี้ไกลๆเลยไกลเลย
เฮ้ย
ไกลเลยจะล็อกตัวอยู่ล็อกให้อยู่จังหวะเดียวล็อกให้อยู่จังหวะเดียว
โอ้ย
เร็วนี้เร็วนี้เร็วนี้ล็อกอยู่จังหวะเดียว ไม่ได้บิดเลย
มันหนักดิ
ใช่มันมันเรียงอยู่ไงล็อกให้อยู่ สอง หนึ่งโอเค ไปริม